คือสิ่งแรกที่ควรทำนะครับก็คือต้องรีบดำเนินการติดต่อรถรถลากโดยด่วน นะครับควรเป็น slide on นะครับที่จะลากขึ้นบนตัวรถได้ถ้าทำได้นะครับควรทำเป็นอันดับแรกเลยนะครับแล้วในช่วงที่รถมาเนี่ยนะครับเราควรจะต้อง ไม่ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้นะก็คืออย่าสตาร์ทเครื่องโดยเด็ดขาด นะครับถ้าในแบตเตอรี่มีไฟอยู่นะครับไม่ควรสตาร์ท นะครับมิฉะนั้นแล้วก้านสูบอย่างที่ผมว่านะครับก้านสูบจะคด จะเกิดความเสียหายได้นะครับแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในรถก็จะมีความเสียหายได้ด้วย นะครับหรือรถบางคันที่แบตเตอรี่หมดนะครับก็บางคนจะเอาแบตเตอรี่มาพ่วงใช่ไหมครับอันนั้นก็ไม่ควรทำอีกเหมือนกันความเสียหายจะเกิดขึ้นลักษณะใกล้เคียงกัน นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือ เวลาเราเปิดฝากระโปรงเนี่ยอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าพวกงูพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยอาจจะเข้ามาอาจจะเกิดอุบัติเหตุตรงนั้นได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของในตัวรถเนี่ยเวลาเราเปิดประตูเนี่ย ควรจะเปิดประตูออกทันที นะครับเพื่อให้อากาศเป็นไงครับ ไล่ความชื้นออกไปได้ระดับหนึ่ง นะฮะแล้วก็ถ้าทำได้ในเบื้องต้นก็คือควรถอดเบาะ ถอดพรมออกและเพื่อจะดึง ปลั๊กระบายนะครับที่พื้นที่มิที่ต้องถอดพรมออกก่อนนะครับถึงจะเห็นนะครับแล้วก็ น้ำจะเดินออกไป เช่นเดียวกันนะครับกลับมาตรงที่จุดเดิมก็คือ จุดที่เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายนะครับก็ให้รีบ นะครับ ถ้ามีปั๊มลมนะครับให้อารมณ์เป่า นะครับแล้วก็ปลดขั้วต่อต่างๆที่ผมชี้ให้ดูนะครับถ้ามีสายไฟและมีขั้วต่ออย่างเงี้ยนะครับ นะครับซื้อสเปรย์มาแล้วก็ เอาลมเป่าลมเป่าก่อนแล้วฉีดสเปรย์ไล่ความชื้นนะครับจะบรรเทาความเสียหายได้ลืมไปนะครับต้องปลดขั้วแบตเตอรี่ก่อนอันดับแรกนะฮะ
ไฟจะช็อต
อาจจะไม่ช็อตครับคือ มันจะได้ลดการนำไฟไปเลี้ยงพวกกล่องคอมพิวเตอร์ทั้งหลายนะครับรีบตัดซะก่อนอันดับแรกเลยนะครับที่เสียหายแน่ๆก็คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ บางส่วนนะครับอย่างกล่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นระบบที่ไม่ใช่ซีลกันน้ำอย่างนี้นะครับ อันนี้ยัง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 ใช้ได้นะครับเพราะว่าอันนี้ออกแบบมาเพื่อสำหรับกันน้ำแต่ของกล่องคอมพิวเตอร์บางกล่องที่อยู่ในห้องโดยสาร ตรงนั้นนะครับอาจจะมีความเสียหาย อาจจะเสียได้ นะครับบางทีเนี่ยถ้ารถแช่น้ำอยู่หลายๆวันนะครับอาจจะต้องเปลี่ยนเลย นะครับเพราะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ นะครับแต่ถ้าแค่วันหนึ่งหรือสองวันเนี่ยรีบถอดมาแล้วก็ ใช้ hair dryer นะครับ ที่แม่บ้านใช้นะครับอันนั้นเอามาใช้ได้เลยเสียบปลั๊กแล้วก็เป่า ไล่ความชื้น นะครับสลัดน้ำให้แห้งนะครับแล้วก็ฉีดสเปรย์ไล่ความชื้นก็สามารถบรรเทาความเดือดร้อนได้บรรเทาความเสียหายของตัวชิ้นส่วนได้
ใช่
อย่าไปรอศูนย์บริการอย่างเดียวเพราะว่าบางทีคิวยาวมากจงเข้าใจว่าเราไม่มีรถแค่ของเราคันเดียว มีหลายๆคัน รีบทำซะก่อนอันนี้อันนี้คือสำคัญมากหม้อน้ำรังผึ้งไม่น่ามีปัญหาครับเพราะอันนี้สามารถล้างทำความสะอาดได้เนื่องจากว่าขณะรถที่จอดจมน้ำอยู่เนี่ย แน่นอนครับในห้องเผาไหม้ของเครื่องยนต์มันจะมี มีวาล์วไอดีไอเสียอยู่สองด้านนะครับวาล์วไอดีคือเปิดให้ไอดีเข้าวาล์วไอเสียคือเปิดให้ไอเสียออกไอดีคืออากาศที่เข้ามาทางกรองอากาศ นะครับในขณะที่รถยนต์จอดเนี่ยวาล์วไอดีบางตัวมันปิด บางตัวเปิด นะครับไอตัวที่เปิดนะครับ น้ำก็จะเข้าไปก็อยู่ในห้องเผาไหม้นะครับเราไม่รู้นะฮะพอเราเราสตาร์ทเครื่องยนต์ลูกสูบเลื่อนลง แล้วก็อัดอากาศขึ้นไป ตรงนี้คือก้านสูบนะครับมันก็ออกแบบมาสำหรับการอัดอากาศเท่านั้นไม่ได้อัดไม่ได้อัดน้ำมันก็ไม่ฮะ คด เพราะคดเกิดความเสียหายนะครับสิ่งที่สังเกตได้ก็คือเครื่องยนต์จะเดินสะบัด สะบัดมากสะบัดน้อยก็อยู่กับการคดมากคดน้อย อย่าไปเร่งโดยเด็ดขาดนะครับถ้าเจออาการอย่างนั้นคือ <coughs> หลังรถแช่น้ำความเสียหายที่ขึ้นกับแอร์ก็คือในเรื่องของถ้าเป็นระบบคอมเพรสเซอร์นะครับอันนี้คงไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไร สิ่งที่ห่วงคือเรื่องของกลิ่นอับที่อยู่ที่ตู้แอร์ <coughs> นะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเรา ซ่อมรถแล้วเนี่ย นะครับหรือ หรือเช็คทุกอย่างแล้วเนี่ยคือควรจะเปิดประตูออกไป นะครับ ถ้าเราซ่อมรถเสร็จแล้วเนี่ยคือพยายามให้แอร์นี่มันมีอาการหมุนเวียนหรือล้างตู้แอร์ถ้าทำได้
เป็นวิธีแล้วก็เทคนิคการดูแลดีๆจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำไปปรับใช้กับตัวคุณผู้ชมเอง หรือว่าจะนำไปบอกต่อก็ได้ค่ะ หมดเวลาของรายการ ในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งก่อนที่จะลากันไปในวันนี้นะคะ ต้องขอบอกว่าไทยคิดไทยทำและ Media News Channel ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องผู้ที่ประสบภัยทุกท่าน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ในวันที่ฟ้ามืดมน ในคืนที่ดาวมนแสง ในยามที่ลมพัดโหมรุนแรงดอกไม้ในใจเหี่ยวเฉา บนทางที่เราก้าวไป ทอดไกลไปสู่ความฝัน ถ้าหากว่าเราไม่ทิ้งกัน ไม่หวาดหวั่นกลัวอะไร อยู่เคียงข้างฉัน ให้ดอกไม้ได้บานในใจ อยากให้ฟ้าเป็นสีครามให้โลกนี้งดงามตลอดไป อยู่เคียงข้างฉัน แม้ว่าฝันจะไกลแสนไกล จับมือกันก้าวไป สู่เช้าวันใหม่ที่สวยงาม จุดตะวันให้ฟ้า ยามมืดมน วาดเม็ดฝนให้พื้นดินช่ำ ปลูกต้นรักให้โลกงามด้วยความรักของเรา